ก็อานาปานสติอันภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตด้วยอานาปานสติ อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ อันนี้เป็นหลักสูตรเฉพาะ ง่ายง่ายไม่ยากเลย อ่าตอนที่เรามีสติเฉพาะหน้าเป็นไงตรงนี้นะคะอาจารย์เอื้ออนุเคราะห์จริงๆนะถ้าใครมาเข้ามาเข้าคอร์สโพชฌงค์เนี่ยโอ้ยมันจะมันกว่านี้นะคะ จะเข้าใจ แต่อาจารย์ก็สอนออกอากาศได้ไม่หวง แต่จะทำได้กันหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าทำไม่ได้เชิญมานะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เชิญมาเข้าคอร์สนะเดี๋ยวสร้างเสร็จมาเลยนะคะเนี่ยก็คือเนี่ยพอเรามีสติเฉพาะหน้าตรงนี้ปุ๊บเป็นไงคะมีความรู้สึกไหม มีความรู้สึกอ่ะมีสตินึกลงไปสิคะนึกลงไปซ้ำๆเป็นไงมันเกิดภาวะของการหนึบๆไหม เออนั่นแหละมีสติแล้วพอมีสติแล้วเป็นไง รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไปด้วยค่ะ นึกลงไปเฉพาะหน้าแล้วรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมีสติเฉพาะหน้านึกลงไปให้มันเย็นซ่าอยู่ที่หน้าผากแล้วแหละแล้วนึกลงไปมีหนุบหนับหนุบหนับแต่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เป็นไงคะ รู้สึกดีไหม ฉะนั้นเวลาที่ท่านมาที่ลมหายใจเข้าเป็นไงวิเวกไหมคะ ถ้าไม่วิเวกมาที่ลมไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะมันจะอยู่แต่หน้าผากนะจ๊ะมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้า
มันมันมันเหมือนกับแยก แยก
เออ
เอ่อเอ่อสติเราเป็นสองสองส่วนนะครับอาจารย์ มันเหมือนกับ
เออมีสติต่างหากไง
ใช่ใช่ใช่ก็กลับไปกลับมากับมันก็ซ้อมยิงธนูอ่ะกลับไปกลับมากลับไปที่ที่ต้องใช้สมาธิว่า
เออ คู่ต้องคู่กับอานาปา
ใช่ใช่ใช่
อานาปานสติปานะเนี่ยคือลมหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยสติตัวนี้เป็นสติสัมโพช